สวัสดีค่ะพบกับสาวอีกแล้วนะคะที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะกับช่องสาว Ford Promotion นะคะวันนี้นะคะสาวมีรถ Everest สวยๆนะคะ Next Gen Everest Sport นะคะแต่งชุดแต่ง Victor มาให้ลูกค้าทุกท่านได้ชมกันนะคะตัวนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เกียร์ออโต้หก สปีดนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าราคาซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะคะตัวนี้เนาะจะเป็นสี เทาดำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแต่งไข่ Victor แล้วหล่อขนาดไหนนะคะตัวนี้นะเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะด้านหน้านะคะไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ C-Cam นะคะ ดี เอ็น เอ ของ Ford นะคะตอนนี้เนาะก็จะเป็นไฟวิ่งกลางวันแบบ แอล อี ดี นะคะลำแสงจะเป็นลำแสงแบบ multi reflector นะคะตรงนี้เนาะ อย่างตัว Everest Sport เองนะคะทุกอย่างจะตัดสีดำเงาทั้งหมดนะคะอ่าอย่างกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาเนี่ยค่ะกระจังหน้าเดิมของตัวเจ้าสปอร์ตเองก็จะดูดุดูเข้มนะคะเป็นสีดำเงาแล้วก็ช่องตะแกรงรังผึ้งตัวนี้ก็จะเป็นกว้างหน่อยนะคะเพื่อการระบายความร้อนในห้องเครื่องได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้เนาะส่วนโลโก้ Ford ตัวนี้นะคะขนาดใหญ่ก็จะเป็นสีออกกราไฟต์นะคะไม่ได้เป็นสี เงินเหมือนรุ่นอื่นนะคะตัวนี้นะก็เน้นความเป็นสปอร์ตเน้นความดุนะคะตัวนี้เนาะส่วนฝากระโปรงเองก็จะเป็นคำว่าเอเวอเรสต์นะคะซึ่งติดตั้งมาจากโรงงานเป็นรุ่นเดียวที่จะมีคำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้เนาะอ่านี่จากเดิมๆเลยนะคะส่วนด้านล่างไฮไลท์เลยนะคะตัวนี้สาวได้แต่งชุดแต่ง Victor นะคะตัวนี้เนาะนี่จะมีคำว่า Victor นะคะอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะก็คือจะครอบ กันชนหน้าคือไม่ได้ถอดอะไรนะคะคือกระชอบครอบกันชนหน้าไปเลยนะคะนี่ค่ะ ครอบจากตรงนี้เลยเนี่ยค่ะงานค่อนข้างจะพรีเมียมเลยนะคะจะมีคำว่า Victor อยู่ด้านหน้าส่วนเซ็นเซอร์ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะเซ็นเซอร์กะระยะก็ยังมีเหมือนเดิมเลยนะคะพร้อมไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะอ่าไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะพอใส่แล้วก็ยิ่งดูดุดูใหญ่นะคะก็ดูอ่าเท่เป็นสไตล์อเมริกันมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ เนี่ยค่ะด้านข้างนะคะคิ้วล้อปกติเนี่ยจากของ Ford เองเนี่ยมาจะเป็นคิ้วล้อแบบสีเดียวกับตัวรถตัวนี้ชุดแต่ง Victor ก็คือจะมีคิ้วล้อครอบต่างหากนะคะเป็นตัวที่สาวสั่งเป็นสีดำเงานะคะเพื่อให้รับกับตัว สีรถนะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นสีดำเงานะคะก็คือเป็นงานครอบเข้ามาค่ะตัวนี้เนาะนี่ค่ะขนาดสามนิ้วนะคะเป็นครอบสีดำเงาแล้วก็แม็กยางปกติรุ่นตัวสปอร์ตเองเนี่ยแม็กเขาจะพ่นเป็นสีดำเงามาจากโรงงานแต่ทีนี้ลูกค้าอยากได้เป็นสีสีเงินของตัวไทเทเนียมก็เลยสับเปลี่ยนกับลูกกับรถลูกค้าอีกคันหนึ่งเพราะลูกค้าอีกอีกอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไบเทอร์โบเขาอยากได้พ่นล้อดำนะคะก็เลยสาวก็ก็สับให้กับลูกค้านะคะตรงนี้เนาะยางก็เป็นยางกุดเยียนะคะยางสองขนาด สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะแม็กก็จะเป็นแม็กของรุ่นไทเทเนียมนะคะตัวนี้เนาะ อ่าจะเป็นสีเงินนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นคำว่าเทอร์โบนะคะ ก็คือจะมีสี ครอบเป็นสีดำเงานะคะ ตรงนี้เนาะส่วน กระจกหูช้างนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกัน พร้อมไฟวิ่งแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้นะ ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเองนะคะ ตัวนี้นะ จะเป็นคำว่าสปอร์ตตรงนี้เนาะ จะมีเขียนคำว่าสปอร์ตนะคะ แล้วก็ชายบันไดเองก็จะเป็นสีดำสีเดียวเนี่ยค่ะสีดำเป็นพลาสติก ซึ่งจะมีกันลื่นด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะส่วนมือจับนะคะ ก็จะเป็นสีดำเช่นกันนะคะ ตรงนี้เนาะมือจับ ส่วนฟิล์มที่สาวใส่บานหน้าเป็น สี่สิบ รอบคัน หกสิบ นะคะ เพราะลูกค้าใช้งานอยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ ตรงนี้เนาะสาวกำลังจะเอารถไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัด นราธิวาสนะคะ สาวไปส่งที่หาดใหญ่นะคะ เจอลูกค้าที่หาดใหญ่นะคะ นี่ก็เลยเอามารีวิวลูกค้าทุกท่านได้ชมกันก่อนนะคะ นี่ภายในนะคะสำหรับตัวนี้สาวก็ปูเป็นพรม ห้าดี ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายแดงนะคะ เป็นอ่าเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวเบาะเองนะคะ ตัวรุ่นอ่าสปอร์ตเองนะคะ จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ตรงนี้เนาะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ แล้วก็ปรับสูงต่ำได้สี่แบบนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็หน้าจอทัชสกรีนก็เป็น สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เพิ่มแพ็คนะคะ เป็นแบบ รุ่น เอเวอเรสต์ที่ไม่มีแพ็คนะคะ ตัวนี้เนาะหน้าจอหน้าจอ สิบ นิ้วนะคะ พร้อมสั่งงานด้วย sync ภาษาไทยนะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็มี Wireless Charger นะคะ ตัวนี้เนาะ นี่ไร้สายที่ชาร์จไร้สายนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะคะ พร้อมโหมดเนี่ยค่ะ สามารถปรับมาเป็นกึ่ง manual ได้ด้วยนะคะ พร้อมเบรกมือไฟฟ้า พร้อมออโต้โฮด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีระบบป้องกันการลื่นไถลให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มาครบเลยนะคะ รุ่นสปอร์ตไม่มีแพ็ค ก็ถือว่าราคาก็ตอบโจทย์แล้วนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ มองหารถ เอส ยู วี อยู่นะคะ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวราคาแค่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็คือจะมีเป็นพัดลมแอร์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้านั่งด้านหลังก็สามารถ ปรับพัดลมแอร์ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านท้ายไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี Signature นะคะ ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็พาด ตรงท้ายเนี่ยก็จะมีคำว่า Everest ซึ่งจะเป็นสีกราไฟต์นะคะ ตรงนี้นะ ตัวคำว่า Everest จะเป็นสีกราไฟต์จะไม่ได้เป็นสีเงินนะคะ ตัวนี้นะ พร้อมกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังเองไฮไลท์นะคะ ชุดแต่ง Victor นะคะ ตรงนี้นะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบท่อคู่ตัวนี้เป็นท่อหลอกนะคะ ก็คือเป็นงานครอบเนี่ยค่ะ ครอบตั้งแต่ตรงนี้มา ตัวเซ็นเซอร์ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะเนี่ยครอบยาวมาถึงนี่เลย พร้อม sub tank เพิ่มขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะเนี่ยค่ะ ครอบเป็นท่อคู่เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เซ็นเซอร์เราใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะหล่อเลยตัวนี้ลูกค้าอยากได้ชอบชุดแต่ง Victor นะคะ ก็เลยจัดให้นะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็รุ่นสปอร์ตเองก็จะมีคำว่าสปอร์ตอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ อ่า ต่อมาด้านในอ่าประตูก็คือจะเป็นฝาท้าย hands-free นะคะ ตรงนี้นะ ปื๊ด นี่ค่ะ ปื๊ดนี่ค่ะ ตัวเบาะแถวที่สามจะเป็นปรับพับมือนะคะ ตรงนี้นะ ก็ปรับง่ายๆนะคะ ตรงนี้นะ นี่ค่ะ อ่า เป็นพับมือนะคะ ถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ไม่ได้พับไฟฟ้า รุ่นไทเทเนียมพลัสขึ้นไปถึงจะเป็นพับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้เนาะ เบาะด้านหลังก็รองรับได้น้ำหนักได้ถึง เก้าร้อย กิโลเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ก็ปรับพับเรียบได้ถึงข้างหน้าเลยนะคะ ถือว่าเป็น เอส ยู วี ที่ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่มีครอบครัวเป็นรถครอบครัวนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้เลยนะคะ และก็ราคารุ่นนี้ก็ขายดีมากด้วยนะคะ ไม่แพงด้วยนะคะ แค่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้นะ อ่า ตัวนี้เปิดได้หลายแบบนะคะ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวดูรอบๆรถแล้วลูกค้า ท่านไหนนะคะที่สนใจ นะคะ ก็ทักหาสาวมาได้เลยนะคะ ชอบชุดแต่งแบบไหน ชอบโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ก็สอบถามกันมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง หรือ แอดไลน์ไอเบอร์ตามเบอร์ด้านล่างเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สาวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย